โรงเรียนบ้านบ่อทอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขตสอง บริหารงานโดย นายพิรเมศบุญเพชรรัตน์ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา แยกเป็นดังนี้ ข้าราชการครูจำนวนสองคน เกษียณ สามสิบ กันยายน พศ สองพันห้าร้อยสิบสาม ครูอัตราจ้างจำนวนสี่คน ธุรการจำนวนหนึ่งคน นักการภารโรงจำนวนหนึ่งคน ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนรวมทั้งสิ้น สี่สิบสาม คน แบ่งการบริหารงานเป็น หนึ่ง การบริหารงานด้านวิชาการ มีการประชุมครูเพื่อยกระดับผลการทดสอบ โอเน็ต และ เอ็น ที และสร้างความตระหนักความสำคัญของการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน พัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษาให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน ชุมชน โดยมีคณะกรรมการสถานศึกษาเข้ามามีส่วนร่วมในการให้คำปรึกษาเสนอแนะแนวทางพัฒนา มีระบบนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงานที่ชัดเจน เพื่อพัฒนาโรงเรียนนำไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม ศึกษาแหล่งเรียนรู้ในชุมชน เช่น การทำน้ำยาซักผ้า และจัดทำแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน กลุ่มการงานพื้นฐานอาชีพ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เช่น การเลี้ยงปลา และการปลูกผักสวนครัว ส่งเสริมความสามารถ ด้านการคิดวิเคราะห์ คิดสังเคราะห์ มีวิจารณญาณ มีความคิดสร้างสรรค์ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถนำเสนอวิธีคิด วิธีแก้ปัญหา ด้วยภาษาหรือวิธีการของตนเอง ส่งเสริมการทำวิจัยในชั้นเรียน ให้คณะครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมให้บุคลากรในสถานศึกษาพัฒนาตนเอง เข้ารับการอบรม ศึกษาความรู้อย่างต่อเนื่อง อำนวยความสะดวกให้กับบุคลากรในสถานศึกษาตามความสมควรอย่างต่อเนื่อง การบริหารงานทั่วไป การส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และการเฝ้าระวังต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนตระหนักถึงความสำคัญ คุณภาพชีวิตของนักเรียน และบุคลากรในโรงเรียน จึงได้ดำเนินการดังต่อไปนี้ จัดทำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนเป็นรายบุคคล และจัดหาทุนให้นักเรียนที่มีผลการเรียนดี และมีฐานะยากจน มีการส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนที่มีความสามารถพิเศษ จัดกิจกรรมตามโครงการลานกีฬาต้านยาเสพติดในสถานศึกษา โดยมีกิจกรรมเพื่อพัฒนาให้บุคลากรและนักเรียนได้เรียนรู้ดังนี้ กิจกรรมรณรงค์วันงดสูบบุหรี่โลก กิจกรรมรณรงค์วันต่อต้านยาเสพติดสากล กิจกรรม To be number one เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้และตระหนักถึงพิษภัยของยาเสพติดให้โทษ มีมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในสถานศึกษา เช่น มีการคัดกรองการวัดไข้และอาการเสี่ยงก่อนเข้าสถานศึกษาและออกจากสถานศึกษา สวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลา มีจุดล้างมือหรือเจลแอลกอฮอล์อย่างเพียงพอ มีการจัดระยะห่างระหว่างบุคคล จัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะด้านกีฬานักเรียน เพื่อให้นักเรียนใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ในการออกกำลังกาย หรือทำกิจกรรมสร้างสรรค์ให้มีสุขภาพแข็งแรง สามารถป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาอย่างยั่งยืน จัดทำแผนอัตรากำลังของสถานศึกษา บันทึกความต้องการวิชาเอก เพื่อจัดครูประจำชั้นเรียน ตามความถนัดของครูแต่ละคน จัดกิจกรรมอนุรักษ์ และพัฒนาสิ่งแวดล้อม และการประหยัดน้ำ ประหยัดไฟ การปลูกฝังให้นักเรียน เกิดความสำนึกรัก และหวงแหนธรรมชาติ จัดกิจกรรมตามโครงการ ส่งเสริมประชาธิปไตย และการทำงานร่วมกับผู้อื่น โดยจัดกิจกรรมเลือกตั้งประธานนักเรียน สภานักเรียน เวรหมู่สี เพื่อสร้างความสามัคคี ให้เกิดขึ้นในหมู่คณะ ให้ผู้เรียนมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และปฏิบัติตนตามระบอบประชาธิปไตย จัดกิจกรรมตามโครงการ งานอนามัยโรงเรียน โดยมีสถานีอนามัยบ้านบ่อทอง เข้ามามีส่วนร่วมในการดูแล ช่วยเหลือ และให้ความรู้ด้านสุขภาพและอนามัย จัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม อย่างหลากหลาย ให้แก่นักเรียน เพื่อเน้นคุณธรรมจริยธรรม และวินัยพื้นฐาน ให้แก่นักเรียน เช่น การตรงต่อเวลา ความมีน้ำใจ มีความรับผิดชอบ ความกตัญญูกตเวที มีความสามัคคีในหมู่คณะ การช่วยเหลือแบ่งปัน และเห็นใจซึ่งกันและกัน มีความอดทน อีกทั้งยังมีการสอนธรรมะในโรงเรียน โดยมีพระอาจารย์ สมุคมสัน สุทธิจิตโต เข้ามาสอนธรรมะในโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนได้เห็นคุณค่าทางคุณธรรม จริยธรรม และเห็นความสำคัญของศาสนา การขับเคลื่อนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนเห็นความสำคัญที่จะปลูกฝังให้นักเรียนทุกคนมีความรู้และนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต จึงได้จัดโครงการส่งเสริมการนำเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริมาใช้ในการพัฒนาชีวิต มีการวางแผนการขับเคลื่อนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อกำหนดแนวทางการดำเนินงานทั้งด้านการบริหารจัดการหลักสูตร การจัดการเรียนการสอน ทั้งในและนอกห้องเรียน มีการพัฒนาบุคลากรของโรงเรียน มีการประชาสัมพันธ์เผยแพร่ความรู้ ความเข้าใจแก่นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน มีการจัดกิจกรรมนักเรียน อาทิเช่น กิจกรรมมีออมไม่มีอด เพื่อให้นักเรียนได้รู้จักการวางแผนการใช้จ่ายเงิน มีวินัยการใช้จ่ายเงิน และมีความตระหนักว่าการออมเป็นการดำเนินชีวิตอย่างพอเพียง ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง การเตรียมความพร้อมของนักเรียนปฐมวัย โรงเรียนได้จัดกิจกรรมตามโครงการส่งเสริมพัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจ โครงการส่งเสริมพัฒนาการด้านสังคม และด้านสติปัญญาให้แก่นักเรียนปฐมวัย เพื่อให้นักเรียนได้รู้จักประสบการณ์ตรงจากการปฏิบัติจริง ผ่านประสาทสัมผัสทั้งห้า ซึ่งจะส่งผลต่อพัฒนาการอย่างรอบด้าน ทั้งด้านพัฒนาการการเรียนรู้ที่จะทำงานด้วยตนเอง การควบคุมตนเอง ให้ทำงานได้สำเร็จ พัฒนาการด้านสังคม ด้วยความรู้ในการมีชีวิตสังคมที่แท้จริงในห้องเรียน ทักษะทางสังคม และใจได้รับพัฒนาการตามวัย ดังนั้น ทางโรงเรียนได้มีการประสานความร่วมมือระหว่างผู้ปกครองและครู ให้เห็นถึงความสำคัญและความจำเป็นอย่างยิ่ง ในการให้ความร่วมมือกันพัฒนาเด็กให้เป็นไปในแนวเดียวกัน